สวัสดีครับผมบุตรี ส.บุญมีฤทธิ์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.บุญมีฤทธิ์ครับ
ก็ที่เดิมที่ปิ่นเกล้า
ครับ
แล้วมีใครไปช่วยเป็นคู่บอลซ้อมเนี่ยตอนนี้
ก็บุญชัยแล้วก็พี่ๆในค่ายครับ
พวกพี่เพื่อนเนี่ยใครเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
15ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
151ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับฉลามชล
ครับ
เคยต่อยเขายัง
เคยแล้วครับ
กี่ครั้ง
ครั้งหนึ่งครับ
ครั้งหนึ่งวันนั้นต่อยที่
ที่นี่แหละครับ
สถานการณ์นี้เลยเป็นไงบ้าง
ครับ แพ้คะแนนครับ
พลาดแพ้คะแนนเข้ามาวันนั้นแพ้เขาแบบไหนเบียดกันหรือว่า
ครับ เบียร์ครับ
อ๋อเบียดกันแล้วไปหลุดเองหรือว่าเงี้ยเหรอ
ครับ ครับ
เลยพลาดไป
ใช่ครับ
วันนั้นแพ้เวทร้อยเท่าไหร่
วันนั้นแพ้เวท105ครับ
หรอไม่มันนี่มาต่อย109อ่ะ
อืมเขาให้ปล่อยขึ้นมาเลยครับ
อ๋อให้ปล่อยขึ้นมาต่อย
ครับ
แล้ว109นี่คิดว่าไหวไหม
ไหวครับ
ไหวนะไม่มีปัญหา
อืมครับ
แล้วเราต่อยกับเขาล่าสุดเลยป่ะหรือว่า
ล่าสุดครับ
อ๋อล่าสุดวันนี้ให้มาล้างตากันเลย
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาคืนได้ไหม
ได้ครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้วางเกมวางแผนให้ดี
เดินแทงครับ
เดินเดี๋ยวจับแทงเลย
ครับ
ไม่สนใจเลยนะ
ไม่สนครับ
แล้ววันนั้นทำไมเราไม่ได้จับแทงหรือว่าไง
จับแทงครับ
แต่ไปไม่ถึง
ใช่ครับ
อ๋อจังหวะพลาดอะไรพลาดเบียดกันไปอ๋อช้าไปนิดนึงแต่วันนี้ความเร็วขึ้น
ช้าไปหน่อยครับ ครับ
คิดว่าวันนี้มาเอาคืน
โอเคนะ
ตั้งใจเลย
ตั้งใจครับ
วันนี้ต่อย109 เมื่อกี้สอบหนักเกินอยู่
ครับ จุดหกครับ
.6 ก็เหมือนมาวิ่งนะยืดเส้นยืดสาย
ครับ
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาล้างตาเต็มที่
ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
ไม่ได้คุมครับ
ปล่อยมาเลยเพราะเวทมันใหญ่เนาะ
ปล่อยเลย ครับ
ร่างกายเต็มร้อย
เต็มร้อยครับ
เราคนจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากเชียร์ด้วยครับวันนี้จะทำให้เต็มที่ครับ
พร้อมเอาชนะคืนนะ
ครับ
วันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ